Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い
ฮัลโหล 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะจ๊ะ ก็จะไปลงหอคอยหุบเหวลึกลับ ชั้นที่ สิบแปด ครับ ของรางวัลเพิ่มเติม ห้าสิบ รูบี้ในการเคลียร์นะ ศัตรูที่เราจะเจอครับ ตัวแรกครับคือ เอส เอส จะมี skill ลดเกราะเนาะ แต่ว่ามันจะไม่มีครับ เพราะว่าหอคอยหุบเหวลึกลับชั้นเนี้ย skill passive ของตัวละครทุกตัวมันจะหายไปครับ เพราะมันเอาไอ้นี่มาแทนต้านทานความเสียหายทั้งหมด สิบ ครั้งครับ สิบ ครั้งนะครับ คือเราต้องทำการตีทั้งหมด สิบ ครั้ง โล่อะไรมันถึงจะหายไป และดูเลือดพวกมันครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย จัดไว้เยอะเลยครับ มา ชนะการต่อสู้ภายใน สาม นาที เงื่อนไขการแนะนำ quest เนาะ จัดวางอัศวินประเภทโจมตีลงทีมหนึ่งตัว อ่า ประเภทโจมตีเหรอ เดี๋ยวโลนเอาเวกเลยไหมเอ๊ะเพิ่งได้มา ไม่เอาดีกว่าเราต้องเน้นกินฮิตครับรอบนี้ เพราะว่าเดลโดนไม่ค่อยมี skill กินฮิตเนาะ มีแค่ skill เดียวคือ skill เป้าเดียวของมันอะ skill อื่นมันไม่ค่อยกินฮิต คายอยู่ไหนวะ คาย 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 เอาคายใช้ไปแล้ว ว่าจะเอาคายมากินฮิตซะหน่อย มิโฮะล่ะ มิโฮะมันต้านน้อยอะเพราะว่ามันไม่ได้ awake อืมเร่ง turn ก็มี ไม่มีติด อ่า มีติดสถานะอย่างเดียวคือติดตาบอด หืม ตัวผมหมดแล้วเนี่ย อืม สไปได้อยู่อ่ะ มันไม่น่าจะตีแรงครับ เพราะว่า passive ของมันโดนจำกัดไว้เนาะ อืม ใครอีกดี ลิน เออ ลิน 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 ลินมันก็กินฮิต เอาลินเลยดีกว่า แล้วก็ใช้เอสไปเลย เดี๋ยวไม่ผ่านครับ อย่าประมาทดีกว่า เอาให้ผ่านแบบชัวร์ๆเลย ผมไม่อยากแม่งประมาทคิดเยอะ สุดท้ายไม่ผ่าน โอ้โห จบเลยเสียดายดัน เดี๋ยวรถมาเลย เอาเวก ของยังไม่ใส่ชิ้นหนึ่งนะครับเนี่ย เหลือ speed หนึ่งชิ้นครับ อืม ประมาณนี้เนาะ โอเค สัตว์เลี้ยงครับ เอาเป็น ยู อู เพิ่มให้ลิน leader เอาเป็นเอลิเซียแล้วกัน เพิ่มทั้งเวท เพิ่มทั้งกายภาพ สไปซ์เอามากันตาบอด ถ้าตาบอดอย่างเดียวนี้ไม่จำเป็นต้องเอาสไปซ์ก็ได้นี่หว่า ตัวอะไรกันตาบอดนะ เอเรียล awake ปะ ใช้ไปแล้วเหรอ นี่ไง เนี่ยกันตาบอดนานหก turn อะใช้ไปแล้วครับ มีใครกันตาบอดอีกไหม พอไม่ก็เป็นบ้าย อืม เหมือนจะไม่มีแล้วปะเจ๊กันเป็นหิน เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งในคอนรีกันแล้ววะ เป็นหินกันเลือดไหลคารินกัน หมดสติกับเผาไหม้ ชุนลีอัมพาต กับพิษ พี่เร็ว เพิ่มคูลดาวกับเผาไหม้โอเคครับไม่มีใครกันตาบอดละ ขอเอาสไปซ์ไปละกัน ป่ะ let's go ครับ ชั้นนี้ เอสมันจะไม่มี passive เลือดเหลือหนึ่งใช่ไหม โอเคนะรีบๆเก็บครับ ทีม speed damage ครับ let's go it now ชนะภายในสามนาทีครับ เพื่อห้าสิบ ruby เพื่อห้าสิบ ruby นะจ๊ะ ป่ะ เปิดด้วย skill กินฮิตเลยครับ skill นี้ครับ มันกินฮิตหรือเปล่าวะ skill เนี้ยอ่ากินสองฮิตครับเพราะว่าติด death ไปหนึ่งดอกเมื่อกี้ โอเคเคาะไปเลยครับสองที ตี speed ไหมอ่าตี speed ด้วยเตรียมเด้งนะครับงานนี้ อ้าว เอ้ยผมลืมเอาประดับอมตะมาให้เอสใส่ครับ โอ้ยลืมลืมลืม เนี่ยเห็นไหมดูเอสดิ ผมลืมเอาประดับอมตะ ใส่ให้เอสครับ เพิ่งถอดไป เอสกูซวยละ บอกว่าเอสซวยครับงานนี้ อ๋อมันบางกันอยู่นะโคตรบางเลยท่านผู้ชม สรุปวันนี้จะเอาไงดี คนละท่านผู้ชมละใครยืนหน้าเนี่ยเอส กับบาริสต้า อ่ะฆ่ามันโอเค โอ้ผมดันเผลอเลย เอาประดับอมตะออกครับแต่ไม่เป็นไรชนะผู้เป็นสามทีฮะเอส ไอเอสว่ะ บาริสต้าเด้งไหมเหมือนจะเด้งนะครับ ไม่เด้งว่ะอ่ะเด้งละ เด้งดิไม่เด้ง โอ้น้อยใจแป๊บ เด้งซ้ายเด้งขวา เอสจะตายครับอีกทีเดียวเลือดเหลือหนึ่ง เด้ง ขอสับหน่อยดิ อืม หมดครับทีเดียว แม่งเอ๋ยโคตรแรงอ่ะ โอเอสเหลือหนึ่งจ้าลาก่อยเอส เสียใจด้วยนะจ๊ะ ท่านไม่ได้ไปต่อครับเอส นี่ครับเดี๋ยวโดนเอาเวก เฮ้ยสองนาทีห้าวิแล้วเร็วๆรีบรีบเก็บโมเตเล่น เอาเอสกูไปสวรรค์ซะละ มารีบเก็บครับ เดี๋ยวจะหมดเวลา สองนาทียี่สิบเอ็ดวิครับ โมเตเล่นประเด็น เดี๋ยวจะไม่จบเอาดิ อ้าว งานงอก อือ เอสไม่อยู่ไงก็เลยตีเบา ทันไหมเนี่ยสามนาทีเนี่ย โอ้ยห้าสิบเจ็ดแล้ว ไม่ทัน โอ้ย เกินสามนาทีครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรช่างมัน อืม สไปไม่มีของแล้วปะเนี่ย ตีเบาเบาสไปตีเบามากนะครับ อ่ะ เอาเวครับ กด skill ล่างรอเลย ตายละ โอ้ ตายละ ลาก่อย โยเอ็น โอเค โอ้โห เกินสามนาที โอ้ช่างมันเถอะ นะ อ้าว ทำไมเสียงภาคไม่มี ได้สองดาวเลยกูเว้ย โมแต่อู้นะคณะ อืม ช่างเถอะ โอเคครับ ชั้นสิบแปดเคลียร์ไป ชั้นนี้พอโล่มันหายแล้วมันก็บางนะ มันไม่ได้หนามากเลย เพียงแต่ว่าคุณต้องดูเวลาดีๆครับ มันแค่สามนาทีเองนะ โอเค ชั้นสิบเก้าไม่น่าจะยากเนาะ ดูจากตัวแล้ว โอเคครับ เอาไว้เจอกันชั้นต่อไปครับ ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ไว้ดีชั้นนี้ see you again tomorrow บ๊ายบายจ้า
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。